มาเห็นต้นมะระ สีขาวเผือก แบบมันสวยอ่ะ สีมันสวยอ่ะ beautiful.
Beautiful, that the, yeah, very nice. That day I had one is too long one, long like that.
Oh, very nice. อ๋อลองอ่ะอ๋อ
Very nice. I also very like it.
very nice.
I like this.
You like อ่ะ <laughs> beautiful เลยค่ะ ดูสิ ดอกสีเหลืองสวย Beautiful.
Yeah.
เขาถ่ายรูป <laughs> เขาเห็นเราถ่ายเราก็ถ่าย
Inside don't have or not? Ah, have.
I see first.
There, here.
<laughs> ฮะ
Here, small.
อ๋อ small อ๋อ <laughs>
I really like one.
Very light อ๋อ
Not for me, ne? First time the
อ๋อ
okay, so this also nice.
อ๋อ so nice.
Then come out already.
กระเจี๊ยบ แม่ค้านะ เรามาตลาดเนี่ย สวยมาก จะแอบเด็ดนะเนี่ย <laughs>
Nice oh. Oh, upstairs oh.
Very nice.
Oh, it's white color one oh, nice.
Color I white color have one.
Oh, here, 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 here.
อ่าฮะ เห็นมันมีสีขาวอยู่หนึ่งอัน แสดงว่ามันจะนั่นแล้วไง มันจะสุก มันจะ
哦，原来是白色的，
เก็บเม็ดได้แล้ว
不熟了，白色的。
<laughs> นี่ไง สวยมาก
不要踩哦，那边
ยอดก็สวยนะ เก็บไปใส่แกงอ่อม ไหนอะมาหาเม็ดมันนะ
要来死掉了，我
ไม่มีเม็ดแล้ว จะหาเก็บไปใส่แกงอ่อมแล้วเนี่ย แม่ค้าเขาเห็นไหม เดี๋ยวเราจะลักจก <laughs> แอบเก็บของเขาไปกินกับส้มตำ แต่เห็นสีขาวมีอยู่ลูกเดียวน่ะ สวยดี โอเคละ ไปดีกว่ากลับบ้าน